สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5 มีรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาภายหลังนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยเสร็จสิ้นการให้ปากคำพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการกองปราบปรามในประเด็นที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มพยายามขอตั้งตนเป็นผู้จัดการมรดกรวมถึงประเด็นที่ถูกแอบติด GPS บนรถยนต์ส่วนตัวโดยใช้เวลานานร่วม 12 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จนางสาวจตุพรก็ได้ลงจากอาคารเพื่อขึ้นรถกลับบ้านพักในทันทีโดยระหว่างนางสาวจตุพรเดินไปที่รถผู้สื่อข่าวที่ติดตามการทำข่าวก็ได้พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องที่ทนายฝั่งนายสิทธาพยายามขอเจรจาไกล่เกลี่ยชดใช้เงิน ซึ่งนางสาวจตุพรตอบยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดโดยขอดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด โดยย้ำว่าจะไปให้ถึงสุดซอยยอมรับว่ายังเป็นกังวลในเรื่องคดีและในวันพรุ่งนี้ตนจะเดินทางกลับยุโรปแล้ว
สวัสดีครับ รอพี่อ้อยเลยพี่อ้อยส่งท้ายขอส่งท้าย
พี่ไม้มาแล้ว
แบบดีๆส่งท้ายพี่อ้อย
กล้องนิ่งๆหน่อย
สบายใจ
กลับแล้วกลับแล้วเหรอคะ
สบายใจไหม
พี่อ้อยการสอบปากคำเป็นยังไงบ้างภาพรวม
ที่ให้เอกสารให้สืบสอบสวนกลางคือว่าสรุป
ครับ
ทั้งหมดคือว่าพี่ก็ดำเนินคดีถึงที่สุดไปให้สุดซอย
ตอนนี้อะไรที่ยังไม่สบายใจบ้างพี่อ้อย
ไม่สบายใจทุกเรื่อง
ไม่ใช่ทุกเรื่องเลยเหรอเรื่องเงินนะครับสุดซอยยังไง
สุดซอยนี่หมาย
ถ้าเขาขอยอมขอขมาให้ถอนเนี่ยจะเอาไหม
ไม่
พี่อ้อยมันถึงขั้นมีการติด GPS รถอะไร
ไม่เขาบอกพิพากษา
เขาร้องคำพิพากษาเขาเอาเรื่อง
พี่ว่าไม่ไกล่เกลี่ยใช่ไหม
ยืนยันเดินสุดซอยจ้า
พี่อ้อยครับตกลงว่าจะฟังคำพิพากษาหรือว่าจะเขาจะไกล่เกลี่ยจะฟังคำพิพากษาหรือไงฮะพี่อ้อยฮะฟังคำพิพากษาหรือว่ายังไงฮะไม่ยอมไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ
พี่อ้อยกลับวันไหนคะเนี่ย
พรุ่งนี้
ที่เขาพยายามจะเจรจาพี่อ้อยรู้สึกยังไงที่เขาพยายามเหมือนอยากจะคืนเงินหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ย
บงโวยาใช่ไหมครับพี่อ้อย
ก่อนหน้านี้นายปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดเผยหลังเข้าให้ปากคำในฐานะพยานในคดีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฉ้อโกงนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือพี่อ้อยรวม 5 ชั่วโมงว่าในฐานะสื่อมวลชนได้รับข้อมูลจากคน2กลุ่มคือคนที่ร้องทุกข์กล่าวโทษคือพี่อ้อย 3 ครั้งและจากพยานปากสำคัญคือมี่และเตอร์ 1 ครั้งซึ่งให้การกับตำรวจครบถ้วนไปแล้วส่วนหลักฐานตนเองแทบไม่ได้ส่งมอบอะไรเลยเพราะคู่กรณีได้ส่งมอบให้ตำรวจทั้งหมดโดยรวมเชื่อมั่นว่าคดีนี้จะคลี่คลายภายในเร็วๆนี้ นายปานเทพบอกว่าความสำคัญของคดีนี้มีหลายกรรมที่จะยึดโยงกับเงินก้อน 71 และ 13 ล้านและ 9 ล้านบาท แต่ตัวชี้ขาดคือคดี 39 ล้านที่จะให้เห็นว่ามีการทำเป็นขบวนการ และการจะเอาเงินก้อนนี้มีการเตรียมแผนการสู้คดีไว้ด้วย ทั้งการร่างสัญญาส่งไฟล์ต่างๆ และเป็นการสู้คดีที่ทนายความตั้มจะไม่อยู่ในประเทศไทยแล้ว และยืนยันได้ว่าคดี 39 ล้านมีพยานหลักฐานครบถ้วน การออกแบบวางแผนไว้ล่วงหน้าแบบนี้ไม่ใช่การให้โดยเสน่หาแน่นอน เพราะทำเป็นขบวนการ และตำรวจมีพยานหลักฐานมัดแน่นแล้วว่าแบ่งเงินกันยังไง แบ่งให้ใคร และแบ่งไปไหนบ้าง นายปานเทพบอกว่าใครจะรับทำคดีนี้ต้องคิดหนักแม้กระทั่งทนายสายหยุด และเชื่อว่าเร็ววันนี้ตำรวจจะไปแจ้งข้อกล่าวหาความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ร่วมกันนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และร่วมกันฟอกเงินกับทนายตั้ม ถึงเวลานั้นจะเห็นเองว่าพยานหลักฐานมัดแน่นแค่ไหน เชื่อว่าดิ้นหลุดยาก ส่วนจะมีใครที่รู้เห็นการกระทำความผิดอีกหรือไม่ อยู่ที่ตำรวจดำเนินการ ซึ่งถ้าตำรวจสืบข้อเท็จจริงมาได้ก่อนจะให้การจะเรียกว่าจำนนต่อหลักฐาน ชัดยิ่งกว่าชัดจะดิ้นไปว่าให้โดยเสน่หาไม่ได้เลย เพราะมีการออกแบบในทุกขั้นตอน คดี 39 ล้านจะเป็นคดีที่ชี้ขาดกระบวนความคิดของทนายตั้มและพวก เช่นการเสแสร้งไปบอกในลักษณะห้ามว่าอย่าโอน แต่มีการโทรศัพท์ไปในขั้นตอนการเบิกเงิน และมีการวางพล็อตเรื่องว่าตัวเองเดินทางไปต่างประเทศในวันถอนเงินเป็นหลักฐาน แต่กลับพบว่ามีการใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารแทน ซึ่งทั้งหมดตำรวจรู้ข้อมูลหมดแล้ว และการกระทำเป็นการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนสลับซับซ้อนวางแผนไว้ล่วงหน้า ไม่ได้คิดไปทำไป